สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Exit นะคะพบกันในวันนี้เนี่ยการเมืองนี่มันช่างเปลี่ยนแปลงแบบว่ารวดเร็วมากๆนะคะพลันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ห้าต่อสี่ ให้คุณเศรษฐาต้องหลุดจากเก้าอี้เนี่ยนะคะในเย็นวันนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเหล่าบรรดาพรรคร่วมก็เข้าไปประชุมกันหารือกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้านักข่าวก็ไปตามแชะภาพมาได้ทะลุกระจกรถไปเลยนะคะว่าใครเข้าไปในบ้านบ้างหายเข้าไปอยู่ในนั้นประมาณร่วมสามชั่วโมงได้ค่ะออกมาตอน สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาทีแล้วก็มีข่าวออกมาว่าเคาะชื่อแคนดิเดตนายกคือคุณชัยเกษมนิติสิริ เช้ามาก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะคุณชัยเกษมก็ยังบอกผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพแข็งแรงดีอันนั้นมันคืออดีตช่วงหาเสียงแต่ตอนนี้สุขภาพคือปกติมากแข็งแรงมากพร้อมไม่มีปัญหาอะไรแต่น่าจะสักประมาณเที่ยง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 มาได้ค่ะ เที่ยงเที่ยงจริงๆสาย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 กระแสเริ่มมาว่าสสนะคะสสของเพื่อไทยที่ไม่โอเคกับคุณชัยเกษมแล้วก็จะหนุนคุณอิงให้มาเป็นแคนดิเดตและผลการประชุมสสของเพื่อไทยก็เคาะชื่อของคุณอิงจนสื่อบางสำนักพาดหัวว่าสสเพื่อไทยหักบ้านจันทร์ส่องหล้าอู้หูการเมืองจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวพูดคุยกันเลยค่ะกับทาง คุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้และท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่เดชครับขอบคุณมากครับ พี่เดชครับเขาไม่กลัวยุบพรรคเหรอเนี่ยออกมาอย่างเงี้ยไม่กลัวยุบพรรคแทรกแซงสุทธิชัยหยุ่นก็บอกแล้วแทรกแซงเออ
ไอ้เรื่องนั้นช้าไม่มันมันยังเป็นเรื่องข้างหน้าแล้ว
อ๋อ
นะเพราะว่าคุณชัยหยุดแกก็ แกก็ไม่เอาคุณทักษิณอยู่แล้วนะ
ใช่
วันนี้มันต้องว่ากันตรงนี้ก่อนว่า ใครคือเบอร์สามเอ็ด
อ่า
เออ
หรือต้องณนาทีนี้ต้องถามว่าที่นี่วุ่นวายหนอ
โอ
เออ
เพราะไม่มีตอนจบ
้
เออ
อืม
ทุกคน ยินดีสนับสนุนครับแต่
เออ
เออ
พรรค ภูมิใจไทยบอกสนับสนุน นายกของเพื่อไทยแต่
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติบอกยินดีสนับสนุน คนของพรรคเพื่อไทยแต่
เออ
อืม
ลุงป้อมยังไม่แต่แต่ถ้าที่ได้ยินมาลึกๆก็แต่เหมือนกันแต่ตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ยินว่า มีคนของกลุ่มเพื่อไทยบางคนไปบอกลุงป้อมว่าลุงป้อมให้ช่วยหาให้ได้ร้อยยี่สิบคน
อ่า
นะถ้าได้ร้อยยี่สิบคนเนี่ย ก็ อีกเอ่อก็กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่ง
อ่า
ก็จะไปหนุนให้ แล้วอาจจะมีส่วนแยกของพรรคเพื่อไทยไปหนุนตาม
อืม
ให้ได้ไปถึงสองร้อยกว่าๆเกือบชนะ แต่ถึงตอนนั้นเนี่ย ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่แตกเขาคุมตัวติด เขาไปบวกไว้ที่เก้าไว้บวกบวกที่ร้อยหนึ่งไปที่ก้าวไกลมันก็เกินสองร้อยห้าสิบตอนนี้ไปไงก็ไปไม่รอดนอกจากพรรคเพื่อไทยจะถูกผ่าผ่าอย่างย่อยยับ
ครับ เออ เออ
นะฮะ
อืม
คือแตกไปเป็นสิ่งเสี่ยงอ่ะ
อืม
มันถึงจะเข้าไปทำให้ฝั่ง ฝั่งสามลุงเนี่ยได้กำลังเกินสองร้อยห้าสิบขึ้นไป
อ่า เห็นพี่ป้อมเขารวบรวมคนแล้วนะครับ
เออก็ขณะนี้ ก็ได้ยินมาว่าวันนี้ตอนนี้เราจะต้องไม่มีอะไรที่มันชัดเจนนะเราต้องคุย
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปตามสถานการณ์นะ
อ่า
เพราะว่าเท่ากับวันนี้มาคุยกันสนั่นจอ
ใช่ อ่
อ่า
นะก็คุยกันให้จบไปแบบไม่มีสาระ
า
แต่มีเรื่องราว
<laughs> เออ
นะเพราะว่านี่น็อกไม่ได้
เออ
เพราะว่าเมื่อเช้าผมไปออกไปพีทีวีกับเขา
ค่ะ
เอ่อตอนสิบเอ็ดโมงพอบ่ายโมงเชยหมดแล้ว
เออใช่
อ๋อมันเปลี่ยนไวมากเลยอ่ะ
มันเชยหมดเลยถ้าไปดูตอนนี้ก็ต้องอายแล้วโอ้โหเขียนอะไรพูดอะไรไม่ต้องเยอะแยะ
ใช่ อ่า
มันไม่ใช่เพราะว่า
<chuckles>
มันเป็นสงครามอำนาจเนี่ยมันไม่มีการลงตัว
เรื่องจริงเลย ไอ้พวกนักเล่นการพนันยังร้องจากเลย
อืม
เช้ามายังเจ็ดสองต่อเลยต่อเลยคนดังสวต่อเงินเลย สายหน่อยชิบหายแล้วไม่เอาเอาเหลือห้าเหลือ
เออ
เนี่ย
เหลือห้าสี่ห้า
เพราะว่า
นั่นนะคะ
สี่เออ
ไอ้ตอนกลางคืนก่อนที่จะลงมติ
เออ
เขาก็ต่อเอา เอาไม่ไปสามหนึ่งนะ
เออ
ไม่ไปสามหนึ่งพอลงมาแค่กลายเป็นอ้าวไปอีกอ้าวโอ้โหคนคนนั้นเสียดายเงินกันเป็นแถว
เออ
มา แต่ เรามาคุยกันตอนนี้ว่าทางออกคืออะไรถ้าเผื่อสามพรรคเนี่ย
เออ
เขาบอกเขาจะไม่ขอสังฆกรรมกับใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ทั้งคุณชัยเกษม
อุ๋งอิง
ทั้งอุ๋งอิง จะมีเรื่องราวไปพัวพันหมดเพราะนั้นเขาแบ่งรับแบ่งสู้
เออ
ในระหว่างที่ กำลังมีไอ้พวกพิธีกรตอนนั้นก็ถามเรื่องนี้เรื่องเดียว
ครับ
เขาก็ไม่กล้าบอกเต็มที่เพราะกลัวจะแพ้ก้าวไกล
อืม
ก็เลยอ้ำอึ้งรับแบ่งรับแบ่งสู้
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ การที่ ภูมิใจไทยก็ดีรวมไทยก็เอาว่าหนึ่งหนึ่งสองต้องไม่เกี่ยวข้องเขาก็ไปบล็อกทั้งอุ๋งอิง
เออ ทั้งชัยเกษม
ทั้งชัยเกษม
แต่ถ้าใช้หลักนี้เนี่ย
ใช่
เอาจริงๆก็ไม่ควรโหวตให้คุณเศรษฐาไหมคะ เพราะคุณเศรษฐาก็คือหนึ่งในคล้ายๆกัน
เศรษฐาเข้าไปแล้ว
อืม
แต่ตอนนั้นยังร่วมกันได้
ไปแล้วไม่ต้องพูดถึงคนที่ตายไปแล้ว
<laughs>
เรากำลังพูดถึงคนที่กำลังจะมา
แปลว่าบริบทนั้นกับบริบทนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
นักการเมืองถ้าเขามีเรื่องราวที่มันยืดเยื้อเป็นสัจจะยาวนานประเทศนี้ไม่วุ่นวายอย่างนี้หรอก
อ๋อโอเค
ใช่ เขาบอกแล้ว อดีตคือความฝัน
อ่าประเทศนี้มันวุ่นวาย
อ๋อ
เออ
เพราะว่าทุกคนเนี่ย วิ่งแต่เรื่องผลประโยชน์ ของพรรคของตัวตนของกลุ่มก้อนโดยไม่สนใจความวุ่นวายของแผ่นดินของประเทศชาติ
อืม
อื
อื
ม
มันไม่มีข้อแม้หรอก
อืม
จริงๆมันก็ต้องไม่มีข้อแม้
อืม
จริงๆแล้วหนึ่งสองเนี่ยไม่มีใครทำอะไรได้อยู่แล้ว
ใช
เออ
เพ่ราะว่ามันไม่มีวันผ่านสองร้อยห้าสิบ
เออเออใช่
อา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไงก็มีมันเป็นเหตุที่เอามาเล่นกันเท่านั้นเอง
อา
มาถึงวันนี้แม้กระทั่งตอนที่ประเสริฐก้าวไกลก็ดีถึงวันนี้ก็ดีเอาเรื่องนี้มาเป็นเหตุจริงๆเนี่ยไม่มีไม่มีวันที่กฎหมายนี้จะผ่านสภาได้
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ว่า ให้คุณมีสามร้อยคุณมันก็ไม่ผ่านเพราะมันต้องผ่านวุฒิ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องการนำเสนอผมว่าไม่มีใครทำอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าเขาขัดต่อความรู้สึกของคนไทยจำนวนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า
เออใช่
เพราะนั้น
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องเอามาเล่นทางการเมือง
อืม
อืม
นะแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ระคายเคืองเบื้องยุคลบาทด้วย
อืม แสดงว่าที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์บอกว่า สนับสนุนบุคคลที่เพื่อไทยพิจารณาแล้วเห็นว่าเหมาะสมโดยที่ต้องไม่มีเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่ถ้าเสนอชื่อคนที่มีเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มันก็ไม่เหมาะสมถูกหรือไม่แค่นั้นเองเนี่ย
ก็แต่ไง
เออ
อ่า
แต่แล้ว
มันมีแต่ทำไมอ่ะ
เออ
แล้วที่แต่เนี่ยมันบล็อกไปที่ตัวอุ๊งอิ๊งกับชัยเกษมเลยแล้ว
อืมอืม
อ่า
ก็พรรคเพื่อไทยด้วย
อ่า
ถ้าคุณจะหนุนพรรคเพื่อไทยคุณต้องตัดทั้งเพื่อไทยทั้งหมดสิ
อ่า
เพราะเขาเกี่ยวข้องกันหนึ่งหนึ่งสองทั้งหมดโดยอุ๊งอิ๊งหัวหน้าโดยชัยเกษมโดยคุณเศรษฐา ก็ต้องไม่เอาพรรคนี้ด้วยดิกล้าไหมล่ะ
อืม
อืม
อืม คนก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้ส้มอ่ะจะไปหล่นที่คุณอนุทินหรือเปล่า ซึ่งสื่อก็ถามในประเด็นนี้นะคะ เรื่องส้มหล่นเนี่ย
ว่า
แต่คุณอนุทินเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่า ถ้ามาจริงเนี่ยยิ่งกว่าทุเรียนหล่นใส่เจ็บตายโหง โอ้ นี่ขนาดนั้นเลยนะคะ
ทุเรียนเขาปอกเปลือกมาแล้ว แล้วก็ใส่
<laughs>
ก็เขาใส่ฟองน้ำมาด้วย
เออ
โอ
หอมห้วานอร่อย
โอ
เออ
กลมก้ล่อม
โอ้
กลมกล่อมแล้วเรื่องนี้หรือเปล่า
โอ้
ที่ไปวางกันไว้ที่โบนันซ่าหรือเปล่าเอ้ยไปที่หนำก๊อฟหรือเปล่าที่เขาใหญ่หรือเปล่า
เออ เออ เขาใหญ่เขาใหญ่เออ
โอ
ใช่ไหมอาจจะไปปรึกษาหรือกันเงียบๆว่า
้
เออ
ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปถึงตรงนี้นะ
อืม
อืม
แต่เท่าที่ เท่าที่เป็นความรู้สึกตอนเนี้ย ผมว่าวันเนี้ย พรรคเพื่อไทยเนี่ย กำลังเป็นเรือใหญ่ ที่มีเรือสลัดไล่จี้อยู่รอบๆตัว
เออ เหมือนโดนที่โซมาเลีย
เรือสลัดหรือโจรสลัดคะ
เออเรือสลัดก็คือโจรโซมาเลียที่
อ๋อ
โซฟา
โซมาเลียไล่เลยเออ
กำลังโดนอยู่ว่าจะแบ่งกันไปส่วนไหนจะเอาส่วนไหน
เออ
โอ
เออ
นะเพ้ราะในเรือนี้ยังมีมุ้งนู้นมุ้งนี้มุ้งนั้นอีกมหาศาลหลายมุ้ง
เออ
ที่พร้อมที่จะ
เออ
แยกตัวไป
อืม
เพราะว่าการที่จู่ๆสสเพื่อไทยก็มาเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ทั้งๆที่ในบ้านจันทร์เคาะชื่อคุณชัยเกษมนี่มันแปลกๆไหมคะ
เมื่อคืนเนี่ยตอนสองทุ่มทั้งหมดลงตัวแล้วว่าเป็นชัยเกษม
เออ
แต่เรื่องที่มาเกิดอุ๊งอิ๊งมันเกิดเมื่อเช้ามีมือมีมือมีสสกลุ่มหนึ่งหรือคนหนึ่งเริ่มหาเริ่มหารายชื่อ
อ่า อ่า
ตอนนี้เอาสมมุติกันง่ายๆถ้าชัยเกษมต้องเป็นนายก
ค่ะ
เออ
ท่านบรรณวิทย์ ผม เป็นสส เราจะกล้า ทำหนังสือไม่เอานายกที่พรรคเลือกแล้วเหรอ
เออ
เพราะว่าถ้าเรากล้าเราก็จะถูกนายกหมายหัวว่าเราเป็นศัตรูที่ขวางเขา
อืม เออใช่
แล้ว คุณจะมาเซ็นกับผมคุณก็ต้องกลัวว่าแล้วจังหวัดคุณจะเอาเงินจากนายกได้ยังไงอ่ะ
เออ
คุณจะเอาเงินที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
เออ
นายกเขาเป็นดูแลงบประมาณอ่ะ
เออ
ถ้าเขาการเขา
อ๋อ
เขาตราขีดหน้าคุณออกไปว่าคนนี้ไม่เอากู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าไอ้สสกลุ่มหนึ่งที่ที่แสดงว่าจะเอาองค์หญิงขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ได้มาเพราะความรู้สึกของตัวเองไม่ได้มาเพราะเหตุผลตัวเองมาเพราะว่าถูกสั่งให้มา
อ๋อ
อืม
ให้เป็นอย่างนี้เพราะลำพังตัวเองผมว่าไม่ไม่ไม่มีกล้าขวางกับคนที่พรรคเลือกเป็นนายกหรือพรรคร่วมเลือกแล้วหรอก
อา อื ม
อืม
แม้กระทั่ง
อืม
เมื่อวานนี้ก็ไม่มีเงื่อนไข
ใช่ค่ะ
แต่มันเงื่อนไขมาเกิดหลังจากที่ตอนเช้าวันนี้เพราะนั้น
ใช่
เมื่อคืนนี้ก่อนสว่างหลังจากที่พวกเรานอนหลับหลังจากดูข่าวกันไปตอนเขารถออกจากบ้านจันทร์สองล่ามาแล้วเนี่ย ระหว่างที่พวกเรานอนหลับ มันต้องมีคนตื่นอีกเยอะแยะที่มาคุยกันเรื่องเหล่านี้แล้วตอนเช้าเหตุการณ์ถึงเปลี่ยนหมด
อา อ้อ ก็เมื่อคืนเห็นว่านอนไม่หลับกันหลายคนเลยนะคะ
ตอนเช้าก็เปลี่ยนหมดตอนนี้การเปลี่ยนเนี่ยจากชัยเกษมมาเป็นอุ๋งอิง แล้วการที่พรรคร่วมเปลี่ยนจากการสนับสนุนพรรคเพื่อไทยกลายเป็นมีข้อแม้เนี่ย
อา
เออ
มันทั้งหมดมันเกิดขึ้นในเช้าวันนี้กับสายวันนี้นั่นเอง
เออ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยทำให้เกิด depression ทางการเมืองอันนี้
แล้วมาเหมือนกันนะฮะมนัสพรหมเผ่าไอติก็บอกว่าไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองนะอ่าใครเอาหนึ่งสองไม่เอาด้วยอ่ะ
อืม แล้วพวกนี้เป็นกลุ่มพลังประชารัฐเนี่ย
ไอ้ตั้งมาแล้ว เออใช่มาแล้ว
นะเป็นพลังประชารัฐแต่มีโยงใยอยู่กับกับเพื่อไทย
เออ ฮะ เพื่อไทยอ่า
มีโยงใยกับท่านทักษิณ
เออใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่เป็นก็เป็นกลุ่มก้อนที่ สามารถบอกว่าเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ไม่ใช่พลังประชารัฐอ่ะ
เออใช่
ใช่ไหม
ขนาดกระทรวงเกษตรยังไปขึ้นกับภูมิธรรมเลย
อ่าเนี่ย
เออพี่ป๊อตเขาโกรธอยู่เนี่ย
แล้วแล้วข่าวมีแล้วข่าวถามอะไรอีกอ่ะ
เรื่องของคุณอนุทินน่ะเหรอคะ
อืม
ก็ ก็มีประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ บอกว่าตามกติกามันมาไม่ถึงผมหรอกนะ ผมก็เลยสบายใจ ตามกติกาสมมุติว่ายังต้องผ่านอีกสองแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย คือนางสาวแพทองธารชินวัตรและนายชัยเกษมยังไม่ถึงผมหรอก
ก็ ก็ ก็คุณอนุทินปฏิเสธไปแล้วว่า ต้องไม่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองก็เท่ากับปฏิเสธทั้งอุ๋งอิงและเศรษฐาไปพร้อมกันแต่ไม่ปฏิเสธพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่นี้วันนี้ถ้าคนที่มีเสียงมากที่สุดในในฝั่งของรัฐบาล แล้วไม่พัวพันกันหนึ่งหนึ่งสองเลย แล้วก็มีสิทธิ์เป็นนายกก็เหลืออยู่อยู่มีสี่คน
ค่ะ
หนึ่งท่านตู่
อืม
สองพีรพันธ์สามอนุทินสี่พระประวิตรมีสี่คนนะที่เป็นนายกในฝั่งรัฐบาลเก่าได้รัฐบาลปัจจุบันนี้ได้โดยไม่ไม่มีปัญหาเกี่ยวพันกับหนึ่งหนึ่งสองมีอยู่สี่คน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วใน แล้วในสี่คนเนี่ย ในสี่คนนี่ก็มีเพียงคนเดียวที่มีเสียงมากที่สุดก็คือคุณอนุทิน
อืมใช่ครับ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็แค่มันก็ เพราะนั้นวันนี้คุณอนุทินบอกว่าผมอีกนานส้มจะหล่นวันนี้แก แกเอาเครื่องสอยส้มไปวางไว้ใต้ต้นไม้ละ
เออ
ไม่แต่ไม่อย่ามีแต่สิครับ
โอ้
เออใช่ครับ
อ๋อ ทีนี้อย่างที่ทางคุณเผด็จได้พูดถึงชื่อของพลเอกประยุทธ์อะนะคะ วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็มีการแถลงจุดยืนเรื่องของแคนดิเดตเช่นกันนะคะ แน่นอนสนับสนุน เอ่อ แคนดิเดตของเพื่อไทยนะ แล้วก็ยืนยันว่าต้องไม่มีนโยบายที่จะแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
สนับสนุนแบบไม่สนับสนุนไง
อ่า ส่วนกรณีของพลเอกประยุทธ์เนี่ย คุณพีรพันธ์บอกว่าพลเอกประยุทธ์คงไม่กลับมา เพราะเป็นองคมนตรีแล้ว อย่าเอาข่าวแบบนี้มาทำให้มีปัญหา เพราะองคมนตรีไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง อีกทั้งมารยาทแล้วเนี่ย รวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่แรกก็ต้องให้สิทธิ์กับพรรคแกนนำรัฐบาลก่อน แปลว่าที่พยายามจะคิดกันนะว่าอาจจะมีรัฐบาลแห่งชาติรวมชาติสร้างชาติอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ดึงพลเอกประยุทธ์กลับมาเนี่ย ปิดประตูเลยไหมคะ
ไม่ปิด
อุ๊ย
ไม่ได้ปิดหมายคุณประยุทธ์ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้มีนายกคนนอกได้ถ้าสภาไม่ตกลงกัน
อ๋
อืม
ตกลงกันไม่จบ
อ อ๋อ
เขาให้มีนายกคนนอกได้
อ๋อ
เพราะวันนี้ ถ้าเผื่อเพื่อไทยไม่เอาแล้วไม่แตก ฝั่งนี้ก็ตั้งไม่ได้
อ๋อ
เพื่อไทยกับพรรคประชาชน ตั้งได้ แต่พรรคประชาชนก็ไม่มีเออพรรคประชาชนไม่มีไม่มีนายก
อืม
ก็มีอยู่ที่คุณเอ่อมีพระชัยเกษมกับอุ๊งอิงที่ฝั่งฝั่งเพื่อไทยแต่สองพรรคจะรวมกันไหม วันอาทิตย์นี้ต้องบอกว่าเป็นไปได้ลำบากเป็นไปยากมาก
อืม
ยังไม่ใช่เวลา
อืม
ปัญหาคือคดีนี้ทั้งหมด เขาถึงทางตันละ
อ๋อ
ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่สนับสนุนคุณอนุทิน
อ่า
มันก็ถึงทางตันแน่นอน
ลุงบ้านป่าล่ะคะ
ลุงบ้านป่าเสียงไม่พอพระเปิดภูมิใจไทยไม่เอาลุงบ้านป่าก็ไม่ผ่าน แล้วถึงลุงบ้านป่าจะเป็นภูมิใจไทยจะเป็นรวมไทยสร้างชาติจะเป็น ก็เสียงไม่พอ
อืม ถ้าเพื่อไทยไม่สนับสนุน
ให้มีคุณหญิงสุดารัตน์เข้ามาให้มี ศิลปะอาชาเข้ามา
อืม
ก็ยังไม่พอ นอกจากจะแบ่ง จากพรรคเพื่อไทยไปได้เกือบร้อยเสียง
อ๋อ
ถึงจะได้ตามนั้น
อืม
ซึ่งก็ดูว่าวันนี้พรรคที่มัน โอกาสจะแตกได้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีโอกาสเพราะว่า
ใช่
ผู้อาวุโสทั้งหลายในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็รู้ว่าไม่มีอนาคตละ
อืม
เพราะต่อไปเนี่ยเมื่ออุ๊งอิงเป็นหัวหน้า
อืม
เขาเองจะอยู่ตรงไหน
อืม
อืม
เขาก็เริ่มมีปัญหามาแล้วก็ถ้าเผื่อคุณทักษิณเลิกไปด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้น พวกเขาก็ต้องสลายตัวไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาไปได้ก่อน
อืม
เขาก็จะมีโอกาสที่จะได้เล่นการเมืองต่อ เพราะฉะนั้นการจะอยู่กับพรรคเพื่อไทยวันนี้ยาวไปจากนี่เขาก็บอกว่า
อืม
อุ๊งอิ๊งคงจะนำพรรคไม่ได้อย่างที่ฝัน ถ้าคุณทักษิณ เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่น การเมือง ไม่สามารถจะทำพรรคเพื่อไทยทางการเมืองได้ คุณทักษิณก็ต้องวางมือไปเพราะแกจะมานั่งพูดอะไร
อืม
อืม
เพราะว่าเท่าที่เอาคนไปชุมที่บ้านวันนี้อย่างที่ท่านปณิวิทย์ว่า พวกนั้นก็ถามแล้วนี่การแทรกแซง
อืม
อืม
การนี่การแทรกแซง
อืม
นะแต่คุณทักษิณเขาบอกว่าชอบแทรกแซงอันนี้มันพรรคของลูกเขาเขาเป็นที่ปรึกษา
อืม
ก็ลูกมาถามพ่อพ่อไม่ตอบได้ยังไง
เอาลูกมาอยู่เมืองไทยเขาเตรียมไว้หมดแล้วมาต่อให้เลย
ก็ลูกสั่งให้พ่อดูแลให้หน่อย
อ๋อ ก็เจอกันในศาล
ใช่ไหมลูกก็สั่งพ่อดูแลให้หนูหน่อยใช่ไหมหรือว่าจริงๆทักษิณไม่ได้บอกเขาไปนั่งกันที่บ้านผมผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
อ่า
ใครจะรู้อ่ะ
อืม
อืม
ก็ผมไม่ได้เกี่ยวข้องผมมีอะไรชงกาแฟกาแฟเขากินกันเขาคุยกันเขาอาศัยบ้านผม
อืม
ก็บ้านลูกสาวผม
อืม
การเมืองมันตลบตะแลงมันไปกันได้หมดแหละ
อย่างที่พี่เดชว่าเนี่ยนะครับ
อ่า
ก่อนหน้านี้ตั้งนานเนี่ยผมคุยกับขาใหญ่ในพรรคเพื่อไทยอึดอัดทุกคน บอกกูไม่อยากมายืนแล้วก็มามาโค้งเด็กๆแล้วเด็กๆก็เดินนำกูแล้วมันสั่งอะไรกูแววตามันหันควับควับกูทนไม่รู้จะทนยังไงแต่ละคนนี่ระดับเก่าทั้งนั้นเลยพี่เดช
คือกว่า
เออ
กว่าอเล็กซานเดอร์มหาราช
เออ
อายุสิบเก้า
อ่า
จะได้เป็นจักรพรรดิ
อ่า
นำกองทัพไปบุกโลกทั้งใบเนี่ยนะ เขาเป็นนักรบเขาต่อเขาใหญ่มาด้วยฝีไม้ลายมือในการนำกองทัพของเขาเองไปที่ไหนชนะมีแปดหมื่นชนะสามแสน
เออใช่ อืม เออใช่
เขาก็เป็น ปีเตอร์มหาราชเป็น The Great King นั่นหมายถึงว่าเขาได้สร้างปาฏิหาริย์ในการสงครามมาหรือจะเป็นนโปเลียน
เออ
ในทหารม้าในทหารปืนใหญ่หนุ่มๆเขาก็ได้แสดงความชัยชนะในการไปไหนก็ลาบหมดคนน้อยชนะคนมาก
ปืนใหญ่ เออ เออ เออใช่
เขาก็เขาก็ทำมาแบบนั้น
เออ ยอมเสี่ยงตายมาทั้งคู่
ใช่ไหม
เออ
อันนี้คือการที่คนที่มีคนที่จะเป็นคนวัยหนุ่ม ที่จะเป็นเอ่อ The Great เนี่ย เขาต้องมีปาฏิหาริย์ของเขา
เออเออ
เขาต้องมีตอนนี้ ถ้าเรามาดูอุ๊งอิ๋งเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยในช่วงหนึ่งปีที่คุณเศรษฐาเป็นในในในขณะที่คุณเศรษฐาเป็นเอ่อ เป็นนายกเนี่ย คุณอิงก็ไม่ได้แสดงไม่ได้แสดงปาฏิหาริย์ใดๆออกมาเลย
อืม
ใช่ไหม
นอกนอกจากนั้นต้องเอาคนไปช่วยอีก
ฮะไม่ไม่ได้แสดงปาฏิหาริย์แล้ว
เออ เออ
แล้วจะให้พรรคเนี่ยไปชื่นชมเขาเนี่ยแล้วให้ พรรคขึ้นชื่นชมไม่มีปัญหาเพราะเขาเป็นหัวหน้าพรรค
ใช่ค่ะ
แต่จะให้มวลชนอย่างพวกเราเนี่ยไปรับรองตรงนั้นด้วยเนี่ย
อืม
เราอยากขอดูฝีไม้ลายมือก่อน
อืม
อืม
ว่าเป็นยังไง ใช่ไหมเขาสามารถขนาดไหนแต่นี้เรายังไม่เห็นจะให้ยอมยอมรับ
อืม อืม
โอเคอย่างผมไม่เป็นไร แปดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดไม่มีปัญหา แต่ลูกผมอ่ะ หลานผมอ่ะ
อืมอืม
มันก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะนั้นการที่เราจะเสนอใครขึ้นมาเนี่ย
อืม
มาเป็นผู้นำประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันจะต้องคิดถึงหัวใจของคนที่คุณปกครองด้วย
อืม
อย่างมันถ้าคุณไม่ไม่ไม่เห็นใจคนที่คุณปกครองคุณคิดคุณมีมีอำนาจมากมายมหาศาล คุณก็จะไปเจอแบบเดียวที่เกิดขึ้นในบังคลาเทศ
อืม
หรือในอีกหลายๆประเทศเพราะนั้นวันนี้ การเมืองตอนนี้ยังไม่รู้มันเป็นใครยังไม่มีใครรู้จะเป็นคุณอนุทินไหมในกรณีอย่างเงี้ยมันเหลือแค่สองคนตอนเนี้ยคือคุณอนุทิน
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยสนับสนุนคุณอนุทินไหม
เออ
อืม
ถ้าสนับสนุนคุณอนุทินเป็น
เออ
ถ้าไม่สนับสนุน ต้องเอาคนนายกคนนอก
เออ
คือ
เพราะวันนี้นายกคนนอกไม่ไม่ใช่แบบเก่าเนี่ยมีมาตราเจ็ดไม่ใช่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเลย
ไม่ใช่ ใช่เลยครับใช่
สองเจ็ดสองมสองเจ็ดสองไงเนี่ยพูดถึงนายกคนนอก
เออ
แต่ว่าเพื่อไทยเขาก็ต้องเสนอคนของเขาก่อนไหมคะ หรือว่าไม่จำเป็น
ก็เขาเสนอไงเขาเสนอเดี๋ยวก็เสนอละ
อา
เสนอแล้วไง
อืม
แต่พรุ่งนี้กล้าประชุมไหมล่ะ
เออ
อืม
ถ้าประชุมก็จะมีการอภิปรายเขาบอกว่าคุณเศรษฐาวันนั้นนะวันนั้นพูด
เออ
อืม
เรื่องนี้ไม่ต้องมากคืนนี้ ถ้าเสนอคุณเศรษฐชัยเกษมหรือคุณอุ๋งอิงคืนนี้ดูหน้าจอได้เลย
อืม
ทุกจอเลยจะออกมาบอกคุณจะถ่ายทอดตอนที่ให้เอ่อตอนที่ระหว่างกำลังหาเสียง
อืม
แล้วก็ออกมาจ้อกันหน้าจอต่างๆนะไม่ว่าของใครของใครนะก็พูดคำถามก็คือหนึ่งสองว่าไง
เออ
ทั้งคน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ออมแอมออมแอมกันตอนนั้นเพราะว่า กลัวเสียคะแนน ก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ไป
อืม
การแบ่งรับแบ่งสู้เนี่ยมันก็มาเข้าข่ายที่พรรคร่วมทั้งหลายบอกต้องไม่แตะไม่เกี่ยวข้อง การแบ่งรับแบ่งสู้นี่มันเกี่ยวครึ่งไม่เกี่ยวครึ่งนะ
อ๋อ
ก็ดูธรรมนัสกับสันติไอติแถลงอยู่ธรรมนัสขึ้นบนโพเดียมดันไอติลงเลยไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองก็มันมันมันถือมาจากบ้านแล้วอ่ะ
อันนี้หนึ่งอันที่สองก็คือทุกคนอาจจะยอมตามนั้นแต่ การมีเงื่อนไขเนี่ย ฉันต้องได้มหาไทยนะ
เออใช่ใช่มีแต่ต่อไปอีกเออ
ฉันต้องได้คมนาคมนะ
เออฉันต้องเกษตรนะ
ฉันต้องอยู่พลังงานนะ
เออเออ
ถึงจะเงื่อนไขนี้ถึงจะถูก
เออ
ปฏิเสธไป
เออ
แต่พอคุณปฏิเสธเรื่องนี้ไปเสร็จเขาก็ไปถามรัฐศาลนูนว่าอ้าวแล้วที่ก้าวไกลถูกยุบแล้วพวกนี้ว่าไงครับศาลนูนปวดปวดหัวอีก
เออ
เขาจะจี้ถามไปที่ศาลนูนว่าอ้าวนายกคนนี้ก็หนึ่งถึงก็มีหนึ่งถึงสองไง
เออ
อืม
อ้าวแล้วไม่เข้าข่ายเดียวกันกับพรรคก้าวไกลได้ไง
เออ
ปวดหัวอีก
แต่สื่อถามคุณอนุทินเหมือนกันนะคะ ว่ามีข้อสงสัยในจุดยืนเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของคุณชัยเกษมหรือไม่ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยยังเป็นชื่อของคุณชัยเกษมอยู่นะคะ
อ่า
คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าจุดยืนเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ต้องไปสงสัยเลย มันเป็นความเข้าใจร่วมกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลตั้งแต่สมัยนายเศรษฐาทวีสินแล้ว จำได้หรือไม่ว่าเรามาแถลงร่วมกันบอกว่าทุกพรรคเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และไม่แตะต้องในกรณีของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เหมือนเดิม อ่า
แล้วทำไมพูดว่าทำไมพูดแบบนี้ก็วันนั้นถ้าคุณรับแล้วคุณต้องมีแต่ทำไมอ่ะ
เออใช่
ทำไมต้องมีแต่ก็คุณ
อืม
เออ
ยอมรับแล้วไง
เออ
แล้วคุณมาแตะทำไมอ่ะ
อืม
เออ
อืม หรือเป็นการตอกย้ำอะไรอย่างนี้หรือไหมคะ
อ่า ก็เขายอมรับว่าตั้งแต่คุณเศรษฐาแล้วตอนนั้นคุณก็ร่วมกับเขาอยู่
เออ
อืม
แล้ววันนี้คุณมาแตะทำไมอ่ะ
เอ
อืม
อแล้วคุณพูดมาเขาบอกแล้วที่เวลาผมเผลอนิดเดียวหันหลังคุณยกเลิกกัญชาผมเลยอ่ะอ่ะพอผมสีน้ำเงินมาเยอะคุณบอกเอ้ยไม่เอาแล้วกัญชาเออเอาเออ
เออคุณบอกคุณไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่อยากกินข้าวแต่ก๋วยเตี๋ยวได้อะ
เออ เออ
ก๋วยเตี๋ยวโอเคแต่ข้าวไม่กิน อ่าหรือไม่
อืม
เออก๋วยเตี๋ยวไม่เอาขอกินข้าวผัดกะเพราแล้วกัน
เออ
คนทั้งประเทศดูแลผู้กำลังมองพวกคุณอยู่ผ่านจอทีวี สิ่งที่คุณจะพูดสิ่งที่คุณจะคิดสิ่งที่คุณจะแสดงออกช่วยทำให้เกิดศรัทธาในตัวพวกเขาหน่อย
อืม
อืม
ให้พวกเขาศรัทธาพวกคุณหน่อย
อืม
ไม่ใช่ว่าเล่นกันแบบสนุกสนานแล้วก็ แล้วก็กลายเป็นเรื่อง แย่งชิงเค้กกันอยู่แบบนี้เค้ก
อืมใช่
อืม
อำนาจกับเค้กผลประโยชน์
อืม
มันมีอยู่สองเค้กนั่นแหละ
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
ผลประโยชน์และอำนาจ
อันนี้พวกคุณเนี่ยทำให้พรรคก้าวไกลมันเกิด ทำให้พรรคอนาคตใหม่มีมีคนหนุนแล้วทำให้พรรคประชาชนมีมีอนาคตก็พวกคุณเนี่ยเล่นกันอย่างที่เล่นนี่แหละ
ค่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นณขณะนี้เนี่ย แม่ เท่าที่ดูนะคะ ชื่อคุณอิงเนี่ย น่าจะถูกเคาะนะคะ เป็นที่เรียบร้อย แต่มุมของคุณเผด็จก็คือยังมองว่า
เมื่อมีทางไปเพื่อประเทศชาติจะได้ไปต่อได้เพื่อประชาธิปไตยได้มีก็ได้สามารถดำรงอยู่เพราะนั้นเรื่องเงื่อนไขที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ขอกระทรวงให้ผมก่อนกระทรวงนี้กระทรวงนี้กระทรวงนี้
เออ
นะ
อืม
นายกผมรับได้แต่กระทรวงใหญ่ๆต้องให้ผมบริหาร
เออ แน่นอนนะแน่นอนแน่นอนนี่นักการเมืองไทย
ใช่ไหม
อ่า
อืม
แล้วผู้นำพรรคอย่างที่พี่เดชเคยบอกแล้วเนี่ยไม่ได้แสดงปาฏิหาริย์เลยอเล็กซานเดอร์แสดงปาฏิหาริย์นโปเลียนแสดงปาฏิหาริย์อเล็กซานเดอร์เอาหอกไปมีห้าหมื่นนะ
อืม อืม
สู้กับดามิอุสมีสามแสนนะ
เออชนะ
ไอ้นั่นมีมีรถศึกวิ่งมา ผ่าเข้าไปได้ยังไงแล้วหอกพุ่งเฉียดหูดีไม่ตาย
ใช่ไหม หรือจะเอาเด็กหนุ่มฮันนิบาลก็ได้
เออ เออเออโอ้ยนี่ยิงจอมโหดเลยข้ามเขาแอลเลย
ใช่ไหม เอาช้างข้ามภูเขาแอลมาทั้งที่พวกโรมคิดไม่ถึงเลยพอเจออีกทีก็ยืนหน้าประตูกรุงโรมแล้ว
เออช้างข้ามภูเขาแอล ก็เออเนี่ยข้ามมาได้ไงเขาบอกคนธรรมดายังข้ามไม่ได้
คือถ้าคุณจะเป็นเด็ก คุณอยากมีอำนาจ มีรัศมี คุณต้องมีปาฏิหาริย์
เออต้องมี
อ่า
คุณดู
ปาฏิหาริย์
อย่างไอ้ ตำรวจชั้นประทวนที่เป็นในร้อยตรีแล้วไปไปตีเอาเหรียญเงินมาได้
เออ
ไอ้หนูคนหนึ่งเจ็บปวดร่างกายแสนหนักไปเอาเหรียญทองมาได้
เออ เออ
เหล่านั้นเป็นความชื่นชมเล็กๆน้อยๆในของคนไทยในวันนี้นะ
อืม
อืม
เพื่อกลบเกลื่อนความหิวโหยกับความอดอยากเนี่ย
อืม
ก็ได้ดูแต่ดูภาพพวกนั้นเท่านั้นที่เป็นความสุขนอกนั้นคือความทุกข์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ เออเนี่ยทุกข์จริง
สุดท้ายค่ะคุณเผด็จคะ มีกระแสข่าวออกมาบอกว่า คุณทักษิณได้แจ้งหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ถึงการจะยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเรือธงโดยบอกว่า ขณะนี้เศรษฐกิจยังไม่ดีขอยุติไปก่อน เพื่อไทยจะเป็นคนชี้แจงเรื่องการยกเลิกโครงการนี้ต่อประชาชนในฐานะที่สนิทสนมกับคุณทักษิณเชื่อข่าวลือนี้ไหมคะ
มันเป็นเรื่องต้องจบมาตั้งนานแล้วเพียงแล้วก็หาทางลงเขาถอยทีละจุดทีละจุดทีละจุดแล้ววันนี้เขาอยู่ท้าย
อืม
ที่ เท้าภูเขาแล้วไม่ใช่ตีนมันหยาบ
อ
<laughs>
เขาก็เดินลงมาสู่พื้นที่ราบมันไม่มีเงินคุณเอาที่ไหนถ้าคุณไม่กู้คุณก็มีปัญญาให้
ืม อื
วันนี้ลูกจะไปเรียนหนังสือคุณบอ
ม
เออ
กว่า ก็ในบ้านไม่มีเงินแล้วคุณบอกคุณไม่กู้มันก็เหลือปล้นอย่างเดียว
อืม ใช่
แล้วทั้งหมดนี่คือถ้าต้องเอามาก็ไม่กู้ไม่มีเงินก็คือปล้นมาให้
ใช่ อืม
ถ้าปล้นมันผิดกับกู้นี่แต่
อืม
อืม
กู้มันผิดมันผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เออ
เพราะคุณสัญญาจะไม่กู้ตอนนี้คุณจะไปปล้นไปปล้นที่เอาคันของไอ้ธกสเขาบอกไม่ได้กฎหมายไม่ให้
อืม
จะไปออมสินออมสินก็บอกไม่ได้เงินเงินออมชาวบ้านเขา ก็ ไม่กู้ จะยืมใครก็ยืมไม่ได้เพราะเขามีเขาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มันกระจายอยู่มันมีกฎหมายบังคับหมดให้ใช้เพื่ออะไร
ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
อันนี้ไม่ได้เลยขนาดบอกว่าเอางบประมาณปีหน้ามา สำนักงบประมาณบอกแล้วว่าไม่ได้ผิด target ปีหน้ายังไม่มีเป้าเลยมึงเอามาใช้ก่อนได้ยังไง
อืม
แล้วก็
เออ
อย่างที่ ไอ้พวกก้าวไกลบอกอ่ะ ก็เล่น เล่นหกแปดไปแล้วยังเอาหกเจ็ดมาเบิกต่อ
เออเล่นออกไปแล้วหกเบิกต่อใช่
มันก็หมดทางไปอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าวันนี้ถ้าผ่านเรื่องนี้ได้ก็เท่ากับเอาคอเนี่ย
เออ
ไปไว้ใต้กิโยติน
อืม
หรือไม่ไปยืนผูกเชือกแล้วก็ยืนบนบนบนเก้าอี้เล็กๆแล้วก็ผูกเชือกกลางคืนแล้วก็ยืนเลี้ยงตัวอยู่บนนั้น
ใช่
หลับเมื่อไหร่ง่วงเมื่อไหร่ก็ตายว่างั้นเถอะ
ตาย ผมถามพี่เดชคำถามสุดท้าย ถามไปฝากเศรษฐาเพราะเศรษฐาเขาบอกว่าเขา ไม่ได้เศร้าที่ไม่ได้เป็นนายกเลยแต่เขาเสียใจมาก ที่ศาลบอกว่าเขาเนี่ย มีพฤติกรรมผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งเขาไม่ใช่เขาอย่างนั้นแล้วศาลปลดเขา เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความไม่ซื่อสัตย์สุจริต เขาไม่เคยโกง พี่เดชช่วยวิเคราะห์แล้วตกลงตกลงเศรษฐา
แม่ผมจะไปถามคุณชูวิทย์ดู
เออ <laughs> โอ้ยสุดยอดมากเดี๋ยวเขาบอกสุขภาพดีขึ้นแล้วเออ
อ่าเพราะคุณชูวิทย์ถ้ากลับมาผมก็ไปถามดูว่า
เออ
อันนี้เห็นด้วยไหม
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราคุยกันท่ามกลางความขมุกขมัวความฝุ่นตลบอบอวนกันอยู่ในขณะนี้นะคะยังไม่มีข่าวอะไรที่ชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่องของแคนดิเดตหรือแม้แต่กระทั่งไอ้ข่าวลือที่ว่าจะมีการยกเลิก
ไม่แน่นอน อ่า
แต่เราก็ได้เรื่องได้ราวแหละได้เห็นร่องรอยอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันแหละนะคะ
อืม
ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง วันนี้หมดเวลานะคะต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิพันธ์ขอบพระคุณ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผมผม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เดชครับ
ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนดิฉันกุลิดาชมกุลพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ